สุขสบายดีมื้อนี้เกียงพามาเบิ่งอันต้นกระเจี๊ยบอีกแล้วพี่น้อง ใหญ่ไวไวพี่น้องต้นกระเจี๊ยบแดงเบิ่งหน้าลำต้นเพิ่น ใหญ่คักพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ มันสิเหลื่อมตาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตก เพิ่นเลยงาม สี่ต้นพี่น้อง บ่หลาย ผักกะกำลังขึ้น นี่เกียงสิพาไปเก็บไอ้หมากมอนบ้านเกียงเอิ้นหมากมอนพี่น้อง ไปเด้อพี่น้อง อัน ผักอันนี้ก็เอิ้นหยัง ใบมิ้นเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยได้เด็ดมันเลยบ่ค่อยงาม ใบมิ้นอันนี้ต้นสวรส นะ เดี๋ยวหมากมอนข่อยหลายเท่าใดพี่น้องเห็นบ่ มันอยู่เทิงนะพี่น้องมันบ่กล้องมันบ่โฟกัส อยู่ข้างล่างก็มีแต่บ่หลาย เด้ออันนั้นใส่ไข่ที่เรา เปลือกไข่อะนะพี่น้อง งามได้เวลาออก ออกหมากดีดี คันใส่แล้วไข่แดงนั้นก็สิออกคัก แต่ว่าไข่แดงบ่ค่อยได้ใส่ได้ใส่แต่เปลือกมัน ให้โปรตีนมันเนาะพี่น้องเนาะ เด้อ เนี่ยเนี่ยน่ะ บังบังต้นไม้จักหน่อยพี่น้อง เห็นบ่ มันกำลังสิสุกพี่น้อง อันนี้อยู่เทิงบ่เห็นพี่น้องเอ้ยแต่หน่วยมันบ่ใหญ่ปานใด รอดนี้นะ เห็นบ่พี่น้อง เอ้ยเห็นบ่ มืดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่า มันเอาโทรศัพท์ขึ้นบนเดี๋ยวเก็บเก็บก็เด้อสิให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง มาแล้วพี่น้องได้หลายเติบ เนี่ยตัวสุกตัวบ่สุกพี่น้องก็เหิมๆเป็นได้ใดพี่น้อง มันสุกยังบ่เบิดพี่น้องบ่นะ แต่รอดนี่อันหมากมันบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ลงคลิปสั้นๆเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เกียงนำแน่จ้า บ่ถึงพันจักเทื่อพี่น้อง กดให้ได้เด้อพี่น้องจ้า บ่ว่างพี่น้องช่วงนี้นะ งานหลายหลาย พี่น้องส้มๆหวานๆ เบิ่งผักเกียง กวางตุ้ง มันซ่อนต้นอันนี้พี่น้อง มันกำลังสิดอกเด้อ กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบสีม่วง กระเจี๊ยบหรือว่ากระเจี๊ยบสีแดงนะนะพี่น้อง บ่แม่นกระเจี๊ยบเปรี้ยวเด้อพี่น้องกระเจี๊ยบอันจิ้มน้ำพริก จิ้มน้ำพริก ใบมันใหญ่ๆนะ เคยถ่ายไปแล้วคลิปหนึ่งพี่น้องตอนนั้นยังว่าใหญ่ขนาดนี้ เพิ่นกำลังสิดอก ยอดใหญ่คักเนาะ อ้าวคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เกียงสาวลาวนำเด้อพี่น้อง หากินหมักม่อนก่อนพี่น้อง เนี่ยเนี่ยหมักม่อน ไปแล้วบ๊ายบาย